อันนี้คือต้นกล้าถั่ว Yaisom เพาะรอบที่สองค่ะ อายุได้สามวัน งอกดีค่ะ ขนาดพี่น้อง นี่ อันนี้เพิ่งเอาลงมาตากแดดค่ะ ตอนแรกก็อยู่ อยู่เถียงพี่น้อง อยู่เถียงนาน้อย ยันฝนตกหำ ส่วนด้านนี้เน่าค่ะ งอกสี่ห้าต้น <laughs> เน่า ดินแน่นนำเนาะ เวลาเขางอกไปเอาดินกบแบบนี้ ดินแน่น แล้วก็ฝนตกระบายน้ำก็บ่เต็มที่เนาะ รูแค่รูเดียวเนาะ รูเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ย บางทีอัดแน่นก็เน่าไป ส่วนอันนี้ต้นทับทิมสยาม ต้นฝรั่งทับทิมสยามเพาะโดยเมล็ด Yaisom เสียหญ้ารอบๆ แล้วก็เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ค่ะ กำลังงามค่ะ เลาะมาเลาะมา อันนี้เป็นต้นอย่างน้อลืมแหละ ของปลาส้มแล้วก็อัญชันสีม่วงอ่อนสวยๆ มีทั่วสวนแล้วบัดนี้ อัญชันปลาส้ม เวลาเม็ดเขาร่นโอ้ยปลาส้มเลย งอกทั่วเลย <laughs> ลายคัก แต่ก็สวยงามดีเนาะ เลาะมาพี่ค่ะพี่น้อง เลาะมาเลาะมา มาเบิ่งดอกกระเจียวน้ำ Yaisom นี่ ต้นกระเจียว กอแรกบ่เห็นค่ะพี่น้องเลยไม่ใส่ขี้หมูตอนแรกนะ ต้นเขาก็เลยบ่งามเท่าเพื่อนๆ เบิ่งดีกว่าโอ้ เพิ่งเห็น เอาขี้หมูใส่แล้วค่ะ ด้านนี้ใส่ก่อนก็งามก่อน ช่วงนี้กำลังเริ่มติดดอก ก็บ่หลายเทื่อละดอก <laughs> สองดอก สามดอกก็ว่าไปค่ะพี่น้อง กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง Yaisom กินกันเลย รู้สึกว่ามันแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บอะไรได้ ตรงกลางๆต้นน้อยบางที่กะเครื่องตัดหญ้านี่แหละค่ะพี่น้องตัด Yaisom บ่ได้เสียหญ้าเด้นี่ ตัดเอาค่ะ ตัดกะเฉพาะแปลงต้นกระเจียวนี่แหละค่ะพี่น้อง รอบอื่นกะยังหกคือเก่า นี่ เห็นแล้วดอกนึง ดอก ดอกขนาดนี้พอดีกินค่ะ ถ้าโตกว่านี้ก็จะแก่ โอ้ย ข้างขวากับนิ้วล็อกค่ะพี่น้อง ดึงบ่ได้อีก นี่บ่ไหว เอาข้างซ้ายดีกว่า เป็นนิ้วล็อกค่ะพี่น้อง โอ้ย ดึงกระเจียวกับบ่ได้บาดนี่ <laughs> แต่อยากหัว ดอกแก่ๆกะที่จริงก็ดึงออกเนาะ แต่ Yaisom ก็ปล่อยขี้ค้านว่าตามตัว <laughs> มีการขี้ค้านนี่ขี้เกียจอะนะ เอาเลาะมาค่ะพี่น้อง อันนี้แหละความสุขของเรา ได้ปลูกเห็นต้นเขางามกะ ดีใจเนาะ เออ ได้กินดอกพร้อมแบบนี้ อันนี้คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ส่วนกระเจียวปลากะ ไปหาตามป่ากะ พอได้กินค่ะ ท้ายๆกับเพิ่งเอาขี้หมูใส่ค่ะพี่น้อง สุดแถวหนึ่งคู ปีนี้ไม่ขยายค่ะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ ไปปลูกไว้เนาะพี่น้อง แบ่งให้ไปปลูกค่ะ